มาแล้วครับคุณผู้ชมรถเข้าใหม่นะฮะใครที่หา Toyota Fortuner ที อาร์ ดี Sportivo สามจุดศูนย์ วี นะครับใช้งานอยู่นะโฉมนี้ปี สองพันสิบสอง คุณผู้ชมรถเพิ่งเข้ามาสีขาวเดิมโรงงานแล้วรถเป็นรถบ้านมือเดียวนะครับประวัติเข้าศูนย์เช็คศูนย์ทุกระยะนะฮะใครที่สนใจอยู่กับตัว ที อาร์ ดี ชุดแต่งเดิมโรงงาน ที อาร์ ดี แบบนี้นะครับตามผมไปดูในคลิปเต็มได้เลยผมได้ถ่ายคนแรกเลยของบริษัทใครชอบใครสนใจต้องไวนิดนึงนะครับตามผมไปดูต่อให้จบนะครับ สวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะที่สนใจรถยนต์มือสองอยู่นะครับวันนี้พวกผมเซลล์หนวดคอโต้อีกแล้วเช่นเคยคุณผู้ชมนะครับวันนี้ขออนุญาตพามาดูรถบ้านนะครับใช้งานมือเดียวออกจากป้ายแดงนะครับผมเจ้าของดูแลรักษาดีมากนะฮะกับใครที่หาอยู่นะ Toyota Fortuner สอง สามจุดศูนย์ นะคุณผู้ชม สามจุดศูนย์ วี ที อาร์ ดี Sportivo ตัวชุดแต่ง ที อาร์ ดี เดิมโรงงาน สี่คูณสี่ Sigma โฟร์ คันนี้นะฮะปี สองพันสิบสอง คุณผู้ชมนะครับโฉมนี้ต้องเรียกได้ว่ายอดขายถล่มทลายป้ายแดงล้านแปดยุคนั้นนะคุณผู้ชมแพงมากนะครับแต่ตอนนี้พอเป็นมือสองเนี่ยราคาเนี่ยหายไปแบบเกินครึ่งแล้วคุณผู้ชมนะครับเหลือเพียงแค่ ห้าแสน กลางๆเท่านั้นนะฮะคันนี้ต้องบอกเลยว่าเพิ่งเข้ามาเมื่อกี้ผมได้ถ่ายคนแรกเลยนะครับราคายังไม่มาด้วยเดี๋ยวถ้าราคามาแล้วผมจะลงไว้ให้ใต้คลิปแต่ผมคิดว่าน่าจะอยู่เรทประมาณ ห้าแสน กลางๆประมาณนี้นะครับ เดิมโรงงานทุกจุดคุณผู้ชมนะครับสภาพสวยกริบนะฮะอาจจะมีต้องเก็บรายละเอียดเก็บตัวสีนิดหน่อยนะครับผมเพราะว่ารถ ปีสิบสองแล้วค่อนข้างที่จะเก่าแล้วนะฮะก็ต้องเก็บสีอะไรเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วคุณผู้ชมนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูสภาพตัวรถว่ารถบ้านมือเดียวใช้งานทุกวันเป็นประจำเนี่ยนะครับ สวยยังไงนะฮะคันนี้นะครับกระจังหน้าโครเมียมเลขทะเบียนนะครับหกหกเจ็ดเจ็ดคุณผู้ชมใครอยากได้นี่ครับผมติดต่อขอซื้อได้นะแต่ว่าไม่ได้ให้ไปด้วยแต่ถ้าใครอยากได้ก็ซื้อได้คุณผู้ชมนะฮะไฟเป็นโปรเจคเตอร์เลนส์นะครับผมนี่สวยๆแบบนี้ขอบไฟเดิมแท้นะครับผม ด้านล่างนี่สุดเซอร์ไพรส์กันชนคุณผู้ชมชุดแต่ง ที อาร์ ดี นะครับก็จะมีขอบไฟตัดหมอกนี่มีปั๊มโลโก้ ที อาร์ ดี ตรงนี้นะครับ Sportivo นะคุณผู้ชม เดิมมาจากโรงงานนะครับกันชนช่วงล่างแข็งมากคันนี้นะครับ ใช้วัสดุดีมาก เป็นเหล็กหมดเลยนะฮะคันนี้ซุ้มล้อโป่งล้อใหญ่ๆนะครับฝาตัวฝากระโปรงนะฮะ นี่สวยๆแบบนี้มีรูระบายอากาศด้วยด้านบนตรงนี้นะครับรถเพิ่งจอดมาผมถ่ายปุ๊บเลยคุณผู้ชมนะฮะคันนี้มีกระจงกระจกหลังให้ครบนะครับ สวยมากจริงคันนี้นะฮะใครได้เป็นเจ้าของโชคดีมากนะครับอันนี้คือเดิมโรงงานเลยใครจะเอาไปใช้ต่อเนี่ยผมบอกได้เลยว่าคุ้มตัวแม็กนะครับก็เป็นแม็กขอบสิบแปด ที อาร์ ดี นะฮะ เดิมแท้จากโรงงานเช่นเดียวกันยางเปลี่ยนเป็นปี สองพันยี่สิบสาม เรียบร้อยคุณผู้ชมนะครับ ตัวยางเนี่ยนะฮะเนี่ยปี ยี่สิบสาม ชัดเจนเห็นไหมนะครับดิสเบรก เอ บี เอส นะครับผมคู่หน้านะฮะแล้วก็มีกระจายแรงเบรก อี บี ดี กันลื่นกันถลายเสริมแรงเบรกมีครบเลย ตัวโช้คอัพนะครับช่วงล่างเดิมนะฮะนี่สวยๆแบบนี้ยังไม่ได้ล้างทำความสะอาดเลยคุณผู้ชมดูกระจกเดิมนะฮะภาษีต่อครบปี หกเก้า นี่สติ๊กเกอร์คำเตือนยังอยู่เลยนะครับติดฟิล์มให้รอบคันกระจกมองข้างเนี่ยมีไฟเลี้ยวให้ในตัวเปิดปรับพับไฟฟ้าแล้วด้านข้างนะครับมีสติ๊กเกอร์ ที อาร์ ดี Sportivo ให้ด้วยบันไดเหยียบขึ้นสีดำด้านคุณผู้ชมมี rack bar ด้านบนสีดำโอ้โหตกแต่งมาสวยอีกนะฮะคิ้วกันศาสตร์ปั๊ม Fortuner มาสวยๆนะครับ ก็ตัวมือเปิดได้โครเมียมนะนะฮะ อาจจะต้องเก็บรายละเอียดตัวเบาะนะคุณผู้ชมเพราะรถเพิ่งเข้ามานะครับเนี่ยตัวเบาะพวกนี้นะครับมีคราบรอยแตกรอยอะไรเงี้ยแต่ให้ดูเนื้อเบาะนะครับยังนิ่มยังใช้งานได้ปกติตัวเบาะเนี่ยเป็นปั๊ม ที อาร์ ดี ด้วยนะครับเบาะเดิม ที อาร์ ดี นะฮะซอกน็อตเสา A ไม่แกะไม่ขันคุณผู้ชมดูได้เลยนะครับสวยมาก ตัวพื้นนะฮะนี่ เนียนกิฟให้ดูซอกน็อตเสา B คุณผู้ชมนี่ นะครับ สภาพแรกเข้าแบบนี้เลยนะฮะต้องดูกันแบบนี้เลยนะครับถึงจะรู้เรื่องนะ นี่ เดิมหมดนะครับ โอ้โหสปอตเม็ดอาร์คคุณผู้ชมไม่เคยแกะเลยนะฮะคันนี้สปอตเดิมเม็ดอาร์คเดิมจากโรงงานคุณผู้ชม นะครับชัดเจนของแท้ดูง่ายอยู่แล้วนะครับคันนี้ นะใครสนใจรีบเลยนะฮะลำโพงลำโพงจอกลางมีให้ครบหมดแล้วแผงประตูด้านในเป็นสีเบจสีครีมเดี๋ยวผมทำความสะอาดให้นะครับพวกนี้ไม่ต้องเป็นห่วงคุณผู้ชมเนี่ยพนักพิงใช้แบบหนังเนี่ยตรงนี้แบบหนังหมดแล้วก็เจ้าของเดิมหุ้มเคปล่ามาตรงนี้นะครับตกแต่งมาตอนแรกมันจะเป็นลายไม้นะฮะจริงๆจะเป็นลายไม้นะแต่ว่าเจ้าของเดิมเขาตกแต่งเป็นสติกเกอร์เคปล่ามานะครับยางรองซีลนะครับผมพวกนี้ยังนิ่มอยู่เลยนะฮะแผงประตูสวยๆนะครับเดี๋ยวให้ดูด้านหลังโครงสร้างก่อนคุณผู้ชมนะฮะติดฟิล์มให้รอบคันนะมาดู กระจกโตโยต้าทุกบานคุณผู้ชม แผงประตูด้านในใหม่ๆแบบนี้เลย มีล็อกดงล็อกเด็กที่วางแก้วลำโพงมีครบนะครับติดทุกขั้นตอนติดทุกดอกแน่นอนนะฮะตัวฝั่งคนขับเนี่ยเบาะจะเป็นเบาะไฟฟ้าคุณผู้ชมนะครับ นี่มีที่วางแก้วนะฮะเดี๋ยวขัดเคลือบสีสปาให้อย่างหล่อแน่นอนคุณผู้ชมตัวเบาะนะครับมีพนักพิงแล้วก็มีที่วางแขนให้ปั๊ม ที อาร์ ดี มาแบบนี้นะครับเป็นเบาะเดิมนะฮะจากโรงงานมาเลยคุณผู้ชมนะครับ ตัวเบาะเนี่ยสวยมากนะฮะ ยกขึ้นได้แบบนี้นะครับ นี่ก็คือจะเป็นเบาะเดิมเลยนะนะครับจากโรงงานมาเลยนะครับปรับพับเก็บได้ขึ้นได้เบาะแถวสามเนี่ยปรับพับแขวนคุณผู้ชมนี่ ดูปูพรมมาอย่างดีเจ้าของเดิมรักรถมากนะครับผมดูแลรถอย่างดีเลยคุณผู้ชมนะฮะ สวยจริงนะครับแล้วดูด้านบนนะฮะแอร์เออนะครับผมไฟติดครบทุกดวงแน่นอนนะด้านบนไม่มีรอยจดรอยเจิมมาเลยคุณผู้ชมสังเกตดู นะฮะ ดูแลดีมากเจ้าของนะครับผมคันนี้ ห้าแสนกลางแน่นอนมีให้เห็นแน่นอนนะครับคุณผู้ชมนี่เป็นสี่คูณสี่ด้วยนะนะครับใครสายลุยนี่ไม่ควรพลาดเอาไปใช้ต่อกันอีกยาวๆสปอตเม็ดอาร์คไม่มีการตัดไม่มีการแก้มานะฮะโครงสร้างตัวรถต้องบอกเลยว่าเกรด เอ จริงๆนะครับเราคัดสรรแต่รถคุณภาพอยู่แล้วด้านหลังใช้เป็นดรัมเบรกคุณผู้ชมคัสซีเดิมแท้นะครับผมล้อ ที อาร์ ดี จากโรงงานคุณผู้ชมและดูตัวยางนะครับผมดอกร่องยางหนาลึกมากนะฮะตัวซุ้มล้อตะเข็บอะไรต่างๆนะครับอยู่ครบแน่นอนเครื่องยนต์ดีเซลนะฮะ วี เอ็น Turbo ผู้ชมนะครับผมตัวนี้ ดี โฟร์ ดี สามจุดศูนย์ นะสปอยเลอร์ด้านท้ายนะครับมีโลโก้ ที อาร์ ดี ปั๊มลึกๆแบบนี้อันนี้คือเดิมจากโรงงานคุณผู้ชมนะครับไฟเบรกดวงที่สามนะฮะนี่เป็นไง มีไอ้นี่ชัดเจนหมดเลยคุณผู้ชมเนี่ย ที อาร์ ดี ชัดหมดนะครับไล่ฟงไล่ฝ้าปัดน้ำฝนใช้งานได้ปกตินะครับ นี่ สวยมากนะฮะ ไฟท้ายนะครับเป็นหลอดเดิมนะฮะนี่โคมไฟไม่แตกไม่ร้าวไม่เหลืองคุณผู้ชม คราบสกปรกไม่ต้องไปสนใจนะเดี๋ยวผมจัดการให้คุณผู้ชม นี่ ให้ดูด้านท้าย วี เอส ซี นะครับ ที อาร์ ดี โลโก้ Sportivo อยู่ครบนะฮะ เดี๋ยวพาไปดูนะฮะด้านล่าง ยางอะไหล่อยู่ครบคุณผู้ชม โช้คอัพเดิมแหนบเดิมนะครับท่อเดิมๆเลย นะฮะตัวล้อดอกร่องยางเนี่ยลึกมากคุณผู้ชมใช้กันไปยาวๆนะครับแล้วก็ตัวนี้มีกล้องถอยให้ด้วยนะฮะนี่ นะ ฝาท้ายมีระบบโช้คให้นะครับผมช่วยผ่อนแรงในการเปิดนะแล้วด้านหลังกว้างมากๆคุณผู้ชมเนี่ย เจ็ดที่นั่งคุณผู้ชม พี พี วี นะฮะราคาดีด้วยนะครับป้ายแดงล้านแปดนะแต่วันนี้เหลือเพียงแค่ห้าแสนกลางๆเท่านั้นเองนะครับให้ดูโครงสร้างก่อนนะ ไม่สองแสนสี่นะฮะก็ถือว่าเฉลี่ยการใช้ต่อปีก็ไม่ได้เยอะสมเหตุสมผลนะครับคุณผู้ชมนี่ ไม่ก็ใช้งานชีวิตประจำวันปกติเลยนะครับ สวยมากนะฮะ นี่คุณผู้ชมโช้คองโช้คอัพใช้งานได้ปกตินะครับ ใครที่เอาไปใช้งานต่อนะฮะผมบอกได้เลยว่าคุ้มแน่นอนนะครับกับตัว ที อาร์ ดี คันนี้หลังคงหลังคาเนี่ยเรียกได้ว่าไม่เป็นสนิมเลยนะครับโช้คอัพช่วงล่างฉีดพ่นกันสนิมมาให้เรียบร้อยนะฮะนี่คุณผู้ชมดูด้านข้างไม่มีรอยบุบรอยลักยิ้มมาเลยอันนี้คือรถเพิ่งมาจอดเลยนะแล้วผมก็ถ่ายคลิปให้เห็นเลยสภาพแรกเข้าจริงๆนะครับเนี่ย สวยมากคุณผู้ชม ดูกันไปแบบละเอียดนะฮะนี่ ให้ดูทุกซอกทุกมุมอยู่แล้วนะครับผมเซลล์หนวดนะ ให้ดูทุกซอกทุกมุมอยู่แล้วนะครับผมก็ห่างหายไปนานจากการทำคลิปนะวันนี้ก็ขออนุญาตอัดอั้นมานานนะครับดูด้านบนหลังคา นี่คุณผู้ชมไม่มีรอยขันไม่มีรอยบุบไม่มีรอยรักยิ้มและ roll bar แข็งแรงมากดู นะครับ โยกให้ดูแบบนี้เลยนะครับไม่มีหักคุณผู้ชมนะฮะแผงประตูสวยๆนะครับ นี่ ดูครบเลยเหมือนคุณผู้ชมเนี่ยมาเดินทางมาดูเองที่บริษัททอโต้เลยคุณผู้ชมนะครับมีสัญลักษณ์กันขโมยโตโยต้าโต้อารามนะครับนี่ สวยๆหุ้ม Kevlar มาอย่างดีคุณผู้ชมนี่แล้วก็ตัวนี้นะครับผมก็จะเป็น ในเรื่องของ กระจกปรับพับไฟฟ้าออโต้ฝั่งคนขับ central lock มีให้มือเปิดโครเมียมนะครับ ตัวน็อตเนี่ยคุณผู้ชมผมอยากให้ดูนะโครงสร้างรถสิบสองปีไม่เคยทำอะไรเลยนะครับรถบ้านมือเดียวนะฮะ โครงสร้างดีมากไม่เคยมีประวัติชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนผมรับประกันให้ได้มี warranty ให้นะครับผมนี่ ให้ดูนะครับผม จัดไฟแนนซ์อาจจะต้องดาวนะคุณผู้ชมผมแนะนำมาซื้อสดเลยดีกว่าจบเลยนะครับผมซื้อสดง่ายเลยนะฮะ ใครสนใจติดต่อหาผมได้เลยนะครับแวตฟรีแวตนะฮะ ฟรี VAT แน่นอนคุณผู้ชมไม่มี VAT เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนี่ที่วางแก้วมีให้ที่วางแก้วนี่ก็ใช้งานได้ปกตินะครับไฟสูงไฟต่ำนะครับผมปรับพับกระจกหูช้างนะครับไฟ Security นะฮะกุญแจเป็นระบบไขเสียบนะฮะแต่ว่ามี เรื่องของการปลดล็อกไว้ให้ เบาะนะครับเป็นเบาะไฟฟ้านะครับปรับแปดทิศทางคุณผู้ชมนี่เห็นไหม เบาะไฟฟ้าใช้งานได้ปกตินะครับ ขออนุญาตเข้าไปในตัวรถนะ อ่ะมานะครับ เดี๋ยวขออนุญาตสตาร์ทรถเลยแล้วกันนะคุณผู้ชม บิดกุญแจทีนึงนะครับผมแล้วก็ สตาร์ทได้เลย นี่คุณผู้ชมชื่อเดียวเท่านั้น นะครับเจ้าของดูแลมาอย่างดีนะครับ ตัวไมล์นะครับมาตรวัดเรือนไมล์แบบเรืองแสงนะครับเลขไมล์ สองแสนสี่หมื่นแปดพันเก้าร้อยเจ็ด กิโลเมตรเท่านั้นเองน้ำมันเติมไปให้เต็มถังคุณผู้ชมนี่นะครับไม่ต้องไปเติมเองแล้วนะฮะเครื่อง สามจุดศูนย์ นะครับ เวียนเทอร์โบนะฮะแล้วก็ตัวนี้นะครับพวงมาลัยหุ้ม Kevlar มาเจ้าของเดิมไปทำมาสวยมากนะฮะพวงมาลัยเป็นระบบ multifunction นะครับแล้วก็มี cruise control นะครับ สวยมากนะ ใช้งานได้จริงด้วยนะครับระบบล็อกความเร็วอัตโนมัตินะครับผมเวลาเดินทางไกลนะครับไม่ต้องเหยียบคันเร่งแล้วคันนี้ก็มี cruise control ให้แล้วปรับเสียงเพิ่มเสียงใช้งานได้ปกติ นี่เครื่องเสียงดีคุณผู้ชมเนี่ย เห็นไหม เครื่องเสียงยังดีนะ อ่านี่ test กันแบบให้เห็นเลยนะครับ นี่สวยๆแบบนี้จอกลางเดิมจากโรงงานนะมีระบบ เอส ดี card มีระบบ Navigator เชื่อมต่อบลูทูธได้ เอ ยู เอ็กซ์ เชื่อมต่อได้คุณผู้ชมนี่ ฝาปิดยังใช้งานได้ปกตินะครับ นี่ระบบนำทางใช้งานได้ปกติคุณผู้ชมนะครับ กล้องถอย มีให้คุณผู้ชมนี่นะครับกล้องถอยก็มีนะ ใช้งานได้นะครับจอไม่ร้าวไม่เหลืองนะครับ แอร์เป็นระบบออโต้คุณผู้ชมนะครับ ซี ดี เอ็ม พี สาม เล่นได้หมดเลยเปลี่ยนช่องเปลี่ยนอะไรนะครับได้ง่ายเลย นะฮะ นี่นะครับ สวยมากจริงคันนี้ใครได้ไปถือว่าโชคดีปี สองพันสิบสอง กับราคา ห้าแสน กลางๆนะผมคิดว่านะนะครับใครที่อยากได้นะครับผมติดต่อหาผมได้เลยนี่มีรีโมทให้ด้วยนะครับแอร์เออติดครบปกตินะครับมีที่เก็บเหรียญมีที่จุดบุหรี่ให้ตรงยุคตรงรุ่นเลยนี่มีเรืองทรงเรืองแสงให้ด้วยนะคุณผู้ชมตัวนี้มีการลื่นกระถลายนะครับแอร์ด้านหลังนะฮะเปิดปิดได้นะครับตัวนี้มี outlet charge ให้ เกียร์นะครับผมที่เป็นเกียร์ สี่คูณสี่ นะครับผมก็มีมาให้แยกมานะครับสำหรับปี สิบสอง นะหัวเกียร์นะครับผมจริงๆมันจะหุ้มลายไม้นะแต่อันนี้เอาไปหุ้มหนังมานะครับนี่คิ้วขอบนะครับผมเป็น Kevlar หมดนะฮะมีเกียร์ D เกียร์ต่ำเกียร์ L เกียร์ Low นะครับผมเบรกมือ manual คุณผู้ชมที่วางแขนพักศอกเป็นหนังนะครับด้านในก็จะเป็นเก๊ะนะฮะแบบนี้ เอกสารคู่มือนะครับเดี๋ยวหามาให้คุณผู้ชมนะครับแต่มีแน่นอนเล่มไม่ชำรุดสูญหายแน่นอนนะครับ คู่มือการใช้รถก็ยังอยู่นะครับ ก็ <coughs> กระจกเดิมๆมีมาให้ครบนะฮะไฟติดครบทุกดวงแน่นอน สวยมากคุณผู้ชมนะฮะใครที่สนใจอยู่นะครับติดต่อหาผม ศูนย์ หก สี่ แปด สี่ สาม หก ห้า แปด เจ็ด ได้เลยคันนี้เข้าศูนย์เช็คระยะตลอดถึงมาจะ สองแสนสี่หมื่น นะฮะแต่รถสภาพยังดีแบบนี้คุณผู้ชมรีบเลยนะครับไม่ควรพลาดนะฮะคันนี้ต้องบอกได้เลยว่าน้อยครั้งที่จะเคยเห็นนะสำหรับตัวปี สองพันสิบสอง ตัวท็อปสุด ที อาร์ ดี ชุดแต่ง ที อาร์ ดี เดิมทั้งคันนะครับยังอยู่ครบทุกอย่างคุณผู้ชมนะฮะไม่มีหายไปไหนแน่นอนนะครับ เครื่องยนต์นะครับ ดี โฟร์ ดี เครื่องยนต์เดียวกับ Vigo Champ คุณผู้ชมซ่อมง่ายดูแลง่ายอยู่แล้วนะฮะนี่ฝาโครงฝาเครื่องนะครับไม่มีคราบหยดเยิ้มของของเหลวนะฮะกระปุกเบรก เอ บี เอส คอกรองเดี๋ยวถอดมาเป่าให้นะครับแบตเตอรี่อะไรเดี๋ยวผมดูแลให้ให้ดูสังเกตนะคุณผู้ชมคานนะฮะเนี่ย สังเกตนะ ตัวคานตัวอะไรเนี่ยรหัสพวกนี้น็อตยังไม่เคยถอดเลยคานหม้อน้ำนะครับด้านล่างไม่คดไม่งอคุณผู้ชม สวยมากนะครับ แบตเตอรี่ปีหกเจ็ดนะฮะคันนี้แผ่นเพจเดิมมีให้เห็นนะครับปีสิบสองนะฮะสติ๊กเกอร์มอกยังอยู่นะครับซีลเดิมครบแน่นอน เครื่องยนต์เดินนิ่งแบบนี้เลยใช้งานได้ปกติคุณผู้ชมนะฮะ ฝาโป้งนะครับไม่ถอดไม่ขันนะครับผมแผ่นกันความร้อนตึงๆรูระบายอากาศมีครบซีลยางนะยางรองมาครบเลย ใครที่สนใจอยู่นะครับติดต่อมาหาผมได้เลย ศูนย์ หก สี่ แปด สี่ สาม หก ห้า แปด เจ็ด เซลล์หนวดออโต้ยินดีให้บริการคุณผู้ชมอยากจะมาทดลองขับ test drive นะโทรมาจองล็อกรถไว้ก่อนนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการพลาดสิทธิ์นะนะครับเพราะว่ามีคันเดียวเพิ่งเข้ามาใหม่ด้วยใครที่ชื่นชอบสนใจฝากกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยนะครับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบเจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปหน้าคลิปต่อไปจะเป็นรถไหลยี่ห้ออะไรนะครับฝากกดไลค์ให้ด้วยวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ